เอาสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเอาของนะครับมาลง นะครับเอาของมาลงที่ อ่า พื้นที่นะครับนะป่าแมดนะครับนะก็มีรถออฟโรด
ตรงไปตรงนี้เลยค่ะ
ตรงไปนะ
ไอ้ตรงน้ำลึกๆอ่ะขวามือบ้านที่เขามีซอยเล็กๆที่สุดอันนั้นอ่ะค่ะ
ได้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้โอเคขวาไปแจ็คแจ็คเอารถเอารถน้ำเอาอะไรตามเข้ามาเลย
ซอยนี้
เอารถเข้าไปอีกสักคันสองคันก็ได้ไปสักคันก็ได้พอตอนนี้มีรถมาทั้งหมดอ่ายี่สิบคันครับนะโอ้โหชาวบ้านแบบน่ารักมาก นะผมอะ นี้ผมอะบอกว่าเดี๋ยวใครมีของคนละนิดคนละหน่อยรวมสภากำลังมามาช่วยกันนะครับเอาของรวมกันคนละนิดคนละหน่อยรถปาเข้าไปยี่สิบคันครับแล้วก็มีของเนี่ยมาเป็นภูเขาเลยครับเยอะมากชาวบ้านเนี่ยเอามาจากแค่บางคนเอามาไข่แผงหนึ่งมั่งเอาน้ำสองแพ็คมั่งรวมกันไปรวมกันมาน้ำเมื่อกี้นี่มีต้องมีเกินทะลุหกเจ็ดร้อยนะ
ทันครับ
มันเยอะมาก ใช้รถทหารแบบรถใหญ่สุดของทหารแบบมาขนน่ะเยอะจริงๆครับแล้วตอนนี้เรากำลังลงพื้นที่เข้าอันนี้คือป่าแมทเนี่ยป่าแมทเนี่ยใช่ไหมเราเรียกถูกป่ะ
ใช่ครับป่าแมทครับ
อ่าป่าแมทเนี่ยคือจะเป็นแบบ มาแบบ
ชาวบ้าน
รวดเร็วชาวหาชาวบ้านตามหลังที่เขาบอกว่าลึกๆเข้ามาไม่ถูกไม่ถึงเพราะเมื่อกี้เนี่ยอ่ามีหมู่บ้านนะครับที่เขาบอกไปตรงบ้านประทับใจเนี่ยอ่านั่นเป็นอีกหมู่หนึ่ง
แต่จุดนี้คือยังเข้าไม่ถึงครับ
อันนี้เข้าไม่ถึง
ความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงครับ
นะก็ได้ของนะสวัสดีครับขอบคุณครับไปได้แล้ว ใช่จ้า สู้ๆนะพี่ พี่เขาได้แล้วหนูไปเลย
นะครับ
รอรอนะป้าปา
ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้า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 ขอบคุณจ้าอิฟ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  อยู่ป่ะพี่มุกถ้าสมมติของเขาได้แล้วเราทำเวลาไปเลยนะเออเออ ไม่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 ต้อง
ตอนนี้ก็จุดที่ยัง ความช่วยเหลือเข้าไม่ถึง
เอ้ยพี่มุกพี่มุกพี่มุกหัวหัวเขาได้เขาบอกให้ตรงไปแล้วไปเลี้ยวขวาข้างในเขาไม่ได้
ตรงไปเลยครับ
หัวหัวเขาได้แล้ว นะตอนนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ที่แพร่นะครับเดี๋ยวขอทดสอบสัญญาณเสียงหน่อยก็แล้วกันทุกคนใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวนะครับแล้วก็สวัสดีครับ ได้ยังได้ของบ้างยัง
ต้องการอะไรครับ
จะไปเอาข้าวฝั่งที่หน้าบ้านประทับใจ
อ๋อถุงยังชีพใช่ไหมครับ
อ๋อ แปลตรงนู้นจะเอาอะไรมาเอาตรงนี้ไหมจะเอาอะไรไหม มา
อ่าตรงนี้
ใช้ เอาไปถุงหนึ่งก่อนแล้วกันติดไว้ โอเคแต่น้ำน่าจะถือไม่ไหวนะเอาน้ำไปติดสักขวดหนึ่งก่อนไหมไม่ต้องเยอะ
ไม่ไม่เป็นไร
นน้ำมีอยู่นะ โอเคจัดไปสู้ๆพี่สู้ๆจ้าจ้าจ้า
เป็นกำลังใจให้นะครับ
อย่างนี้อ่าที่เนี่ย แบบ basic basic นะครับยังไม่ค่อยหนักมากนะเดี๋ยวเราจะไปที่เด่นชัยนะครับเด่นชัยนั่นหนักเลยนะแล้วก็มีที่ อ่า อะไรอีกที่หนึ่งนะผมจำไม่ได้ นะ ได้ไหม
วางวาง
ท่วมป่ะ ไม่ท่วมไหมเขาบอกเลี้ยวขวาไปท่วมพี่ข้างในมีท่วมไหม ข้างหน้าขวา
ระดับน้ำประมาณไหนครับ
พี่ ขอจริงๆอ่ะวันนี้ถ้าเสร็จตรงนี้แล้วเราไปหาเราแนวหน้าที่เด่นชัยเลยไม่ได้เหรอ
ใช่จริงๆอะผมอยากไปเด่นชัยเลยผมไม่อยากไปเด่นชัยเลยเพราะตรงเนี้ยผมพี่พี่มุก
ได้ไหมพี่ ครับ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันลดละเราหน่วยงานก็ตามฝืนกันมาเรื่อยๆแล้วนะพี่
เออเอางั้นไหม
เอาเอาเอาตรงนี้ก็เราเข้ามาอยู่แล้วอ่ะเอาเอาส่วนหนึ่ง
ไม่เข้าไปทางขวามันมันไม่มันท่วมมันไม่ท่วมเลยฮะ
ครับแล้วเขามีจุดรับใช่ไหม เขามีจุดรับไหมมีเรือใช่ไหม
โอเค
เพราะตอนนี้ผมต้องพาของของแบบเนี้ยพี่มันต้องจำเป็นจริงๆอ่ะเหมือนน้ำท่วมคอไปอ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้ หนุ่ม เดี๋ยวพี่มุก เราไปเด่นชัยเลยไหม
เพราะตรงนี้ถนนมันเข้าได้แล้วนะพี่เนาะ
ไป มุฟมุฟเลยเพราะที่นี่เขา
มูฟเลย
ขอขอโทษนะครับ
เออเออไปไป
ไปผมปลาหวายเลย
มูฟเลยมูฟเลยมูฟเลยครับ
เออเออไปไปไป เดี๋ยวจะไปที่ที่มันหนักนะครับนะตอนนี้รถยี่สิบคันมันเข้าทางตรงนี้มัน หนาแน่นมากวัดสู้ๆนะครับ เอาอะไรไหมพี่เอาของอะไรไหมเอา ผ้าอนามัย มี ขนม เอาน้ำมาดีกว่า น้ำดีกว่าพี่ช่วยได้เยอะ
สู้ครับ
ไปจ้าขอบคุณนะพี่นะ
ตอนนี้ก็
ไปเอาอีกไหม
ที่ยังเข้าไม่ถึงก็มีนะครับ
เอาอีกไหม
จุดที่ความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึง
เนี่ยจัดไป โอเคลุย
สู้ๆครับ
นะขอบคุณนะครับ คือตอนนี้มัน มันบางจุดมันได้รับความช่วยเหลือเยอะ นะครับตอน
ไทยช่วยคนนะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
อ่า โอเค
ตอนนี้ยังมีคนที่เข้าไม่ถึงอีกเยอะ
ตอนนี้ยังมียังมีมีคนที่เข้าไม่ถึงอยู่นะครับ
ความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงนะ
นะ ใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวได้เลยนะครับ
ร่วมส่งกำลังใจช่วยกัน
อย่างนี้เดี๋ยวเรามุฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับได้ทางเดียวพี่
ไม่ปงปงป่าไหวตรงไอไอเด่นชัยใช่ไหม อ๋อ
เอาเด่นชัยเร็วก้มประวายพี่
โอเคโอเค
งั้นพี่นำเลย
นำเลย
งั้นพี่นำเลย
เฮ้ยรถรถทหารนะเอารถทหารไปแจ้งรถทหารด้วยนะใครใครขับแจ้งรถทหารด้วยนะ
พี่แจ้งรถทหารเลยครับพี่ ใช่ให้ตามเราไป ให้ตามเราไป ได้ได้ได้พี่
สู้ๆนะพี่
เป็นกำลังใจให้นะครับ
กินเดี๋ยวบอกรถทุกคันนะกลับหัว ออกเลย อ่ากลับหัวออกนี้เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวเราตั้งไปที่เด่นชัยเลยทีเดียว
ได้เอาไปได้เอาไป
ข้าวเหลือร้อยห้าสิบถุงคืออะไร อ๋อแต่ ฝากเขาช่วยแจกได้ไหมเราเราวนกลับไปน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ เออเราเรารีบเดินทางไปที่ ไอ้นี่ก่อนดีกว่าเด่นชัยเดี๋ยวมันจะมืดที่รีบไปอ่ะ นะ รถ รถของทหารน่ะรถคันใหญ่ให้ตามเราไปเลยนะ อืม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 เด่นชัย เฮ้ย
ตอนนี้
วังวังชิ้นถึงก่อนป่ะ
วังชิ้นถึงก้อนเด่นชัยครับ
ถามถามทีมนี่ถามทีมนี่วังชิ้นถึงก่อนเนี่ย
ถึงก่อนครับ
ถึงก่อนเฮ้ยเด็กเดี๋ยวไปไกลมันจะไอ้นี่หน่อยว่ะพี่ว่าเดี๋ยวหาเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวไปรวมจุดด้านหน้ากิจเดี๋ยวพี่จะลงไปรวมจุดด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวทุกคนมูฟเข้ารถแล้วก็เดินทางเร็วไปที่นู่น
ให้เรา
นะเออเดี๋ยวพี่กำลังออกไปข้างในไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แล้ว นะโอเค
คนฝากความหวังไว้ที่เรา
เออคนฝากหวังความความหวังไว้ที่เราเยอะของรถยี่สิบคันนะทุกคน
น้ำเป็นพันแพ็คนะ
เออน้ำคือ
เติมตลอด
สู้ๆลูกเอาอะไรไหม จ้าสู้ๆนะเนี่ยคือความน่ารักของทุกคนคือบางคนน่ะเขาได้ของแล้วเขาก็จะไม่ไม่เอาแล้วครับนะคือ เนี่ยช่วยกันนะ
เอาแค่ตัวเองอยู่รอด
เอาแค่พออยู่ได้เมื่อกี้เนี่ยผมเจอคนนึงขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมากับน้องหมาบอกว่ามาจากข้างในนะครับบอกว่าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วก็ไม่ได้ออกมาสิ่งที่เขาอยากได้ ให้ถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เอา
ไม่เอา
ขอเขาถามว่ามีของที่กินได้เลยไหม
อ่ะ
บอกมีเขาก็
แสดงว่าเขาหิวมาก
เออเขาก็เฉพาะเอาของว่า เขาพี่มุกเขาเดินออกไปเอาได้ จุดจุดตรงโค้งมันเป็นจุดของเขาจุดพักของเขา
มันมีถุงพระราชทานอยู่ข้างหน้าครับพี่เขาเดินไปเอา
ถุงพระราชทานอยู่ข้างหน้า
อ๋อแสดงว่าเขาอยากได้แค่ของกินใช่ไหมพี่กัน
ใช่เขาก็เอาของอย่างอื่น เขาเอาของอย่างอื่นออกแล้วก็ เอาแค่ถุงของกินออกมาแล้วก็กิน
โอ้โห
แค่นั้นเลย
แสดง แสดงว่าเขาหิวมาก
เขาหิวเขาหิว อยากได้แค่นั้นเลย
ของยัง ความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงก็อีกเยอะครับ
มีเดี๋ยวเรารีบไปที่ที่มัน
หนัก
แน่นๆหนักๆนะครับ
หนักที่ความช่วยเหลือเข้าไม่ถึงจริง
นะเดี๋ยวเราไปที่แน่นๆหนักๆ
ครับนี่คือจุด
อันนี้ไปป่าแมดเนี่ยคือของมันมีระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปออกไปด้านหน้าเลยจะได้ไม่ติด นม ออกออกไปด้านหน้าเลย แล้วเดี๋ยวขึ้นรถรถมันติด
เดี๋ยวพี่ไปข้างหน้าเลย
ถ่ายรูปนะครับ
มันไปได้ทางเดียวนั่นแหละพี่
ใช่ดิออกไปดิจะ
ครับครับไปเรียนไทยแหละแต่เข้าได้ทางเดียว
ใช่ใช่เดี๋ยวจะออกไป
โอเคโอเคพี่
เอาละ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย ไปเห็นสภาพบ้านจังเลย
เราถ่ายรูปให้หน่อยเค
หนักเลยเหรอจ๊ะ
ขนาดนี้เลยตอนนี้
ครึ่งเอวเหรอจ๊ะนี่ออกมาจากข้างในเหรอ
น้ำมันไหลเข้ามาเลยอ่ะ
ข้างในเนี่ยค่ะบ้านล้อม
บ้านร้อง
บ้านล้อมที่ปลาเนี่ยค่ะ
บ้านร้อง
เหรอ
ไม่ไปเหรอคะ
ไม่ไปเหรอคะ
เมื่อเมื่อกี้ตรงตรงนี้มีเห็นมีของพอมีอยู่ เนี่ยกำลังหน้าอกก็เดี๋ยวที่เด่นชัยก่อน จ้าจ้า
พอ พอมี
เอาอะไรจ๊ะ
อ่า
ได้ไหม
มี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 ครับมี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 ครับมี
มา
ไปกัน
อ่ะ ไปนี่มันขนมนี่มันขนมมันเนี่ย
ไอ้นมนมอยู่ด้านไหน มีคันนี้ไม่มียาครับยาย
อยู่ ไม่ ขอบคุณจ้ะเดี๋ยวมุด ถอยหลังก่อน ไป มา มาตอนนี้ ตัง เคลียร์รถอยู่นะครับออกไปได้ นะรถ เอ่อตอนนี้คือ มีทีมออฟโรดนะครับมาอยู่ อ่า โอ้โหเก้าคันสิบคันน่ะนะแล้วก็ อ่าอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกกันนะ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังเลื่อนรถออกอยู่แล้วก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นชาวบ้านนะเขาบอกเลยว่าเขาลำบากนะมาครึ่งน้ำท่วมครึ่งตัวบ้างแต่ที่ผมไปอ่ะน้ำท่วมครึ่งคอนะครับ นะ แม่เมื่อกี้คาดนิดเดียวบอกให้รีบออกไปนะไม่ทันไม่ทันได้ออกรถติดเลยทีนี้ ทุกคนกดติดตามไว้นะครับเราจะย้าย ที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกพื้นที่หนึ่งกดติดตามไว้ครับกำลังที่จะเดินทาง นะ ทำไมไม่ไม่ถอยวะ
ปานูสองปานู ปานูสองครับ ปานูให้ให้รถตรงนี้ถอยออกมาเลยครับ
เออถอยไม่ได้รถคันนั้นจะได้ไปได้
รถใหญ่จะได้เดินหน้าสะดวกครับ
เฮ้ย แตงจัดการนี้ให้รถถอยออกมาให้หมดไล่เรื่องคันนั้นไป เออจอดประประจันหน้ากันไปประจันหน้ากันไปมีใครได้ไปอ่ะไม่มีใครได้ไปดิทั้งคู่ก็ไม่มีใครได้ไปเลยทีเนี้ย เออ อ้าว โอ้ผม ชาวบ้านเขาฝากความหวังมากับโอใช่ป่ะเขาให้เราทำงานเราก็ต้องรีบออกไปทำงานไม่ใช่มานั่ง เสียเวลาเวลากับไอ้เรื่องไร้สาระ นะครับ อืม ตอนนี้อยู่ป่าแมทครับกำลังจะไปที่ เอ่อ ไปที่ไหนนะเด่นชัยเออ รถรออยู่ยี่สิบคันรถรออยู่เนี่ยอยากจะออกไปแล้วของมันเต็มทั้งยี่สิบคันเลยครับทุกคนมันแน่นไปหมดตอนนี้นะครับ เอาทุกคนเข้ามาดูนะอยากอยาก support อยากสนับสนุน นะครับก็สามารถที่สนับสนุนก็คือกดตามได้ ท่าน เชี่ยวนะครับหน้า TikTok แจ็คแจ็ค เอ๊ะจะออก หาเข้าดีอีก คือคือตอนนี้เมื่อกี้พี่บอกให้เคลียร์รถออกไปก่อน ตอนนี้เราออกเลย ไม่เป็นพี่มุกขึ้นได้เดี๋ยวพี่ไปขอ ออก อย่างนี้เอาแพลวเดี๋ยวถือ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแพลวไม่ต้อง พี่ขับเอง เออดูขับเองก็ได้ โอ้ไม่ต้องรอใครขับให้แล้วนะ เนี่ยไอ้รถคันนี้ป่าเขาเอามาให้ใช้ด้วยก็ใช้ใช้คุ้มเลยทีเนี้ย มา แพลวส่องไปข้างหน้าดูก็ได้นะ มามาทุก เดี๋ยวเคลียร์รถของรถน้ำเข้าไปก่อนจะได้เอาออกนะครับ นะเพื่อความรวดเร็ว เอาเรา เอาใจชาวบ้าน นะพยายามออกให้เร็วที่สุดอะ ติดอะไร ติดรถอีกคันหนึ่ง โอ้ยาวเลยมันออกได้ทางเดียวเลยเนี่ย นะเอาอันนี้ออกแล้วนะตามแล้วนะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ไปเลยครับ นี่ ไอ้จ้า ไม่ต้องไม่ต้อง ฝากโทษทีนะจ๊ะ จ้าจ้ารบกวนนะขอบคุณ ไปก่อน
แพ้ของแท้ของแท้ โอเคเฮ้ย
ดีจ้า บ๊ายบายนะ ไม่ขับตอนเนี้ย
เอา
ให้ลูกน้องไปนั่งให้ลูกน้องไปนั่งเดี๋ยวขับเองไม่ใช่คือมันเสียเวลาใจชาวบ้าน
ไม่ทันใจ
เออชาวบ้านเขารออยู่เราก็ ทำไงอ่ะ
สุดยอด
เออไปเถอะ
นี่แหละครับกันจอมพลังของจริงชีวิตจริงครับ
เสีย แม่งไปรอลูกน้องบอก กลับมา ให้ลูกน้อง เออเสียเวลา เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกไปก่อน
แต่ก็เข้าใจคนรอความช่วยเหลือเยอะนะพี่
คนรอเยอะพี่เกรงใจที่นู่นน่ะคนชาวบ้านรออยู่เลย
มีจุดยังชีพเยอะพี่กัน
เออตรงเนี้ยของระดมมา เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยว อันนี้นะ
ค่ะค่ะทิ้งค่ะตลาดลูกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราพี่ก่อนเอาเอาเอาข้างหน้าดีกว่า
ไปเคลียร์โล่งๆก่อนเดี๋ยวเกรงใจชาวบ้านเดี๋ยวสุดท้ายตัวทำรถติดอีก รถโทรศัพท์ไปไหนวะเนี่ย
มุก วิเคราะห์
อ๋อนี่ นี่
จะกลับรถได้นะพี่กันคันนี้
เอออีกหลบอยู่อีก
รถทหารเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ทหารหมดแล้วใช่ป่ะ
หมดแล้วพี่
ใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วพี่ เรื่องหมดแล้วพี่รับมาหมดแล้วครับ
อืม เดี๋ยวให้ชาวบ้านที่มากับเราครับอันนี้เขาช่วยน้ำท่วมนะทาง ส่ง
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี งงเหรอทำไมมาขับเองแล้ววะ อ๋อเออเอออย่างนี้เดี๋ยวพี่
สลับให้มาสลับให้มา
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่จะแปะเดี๋ยวให้แตง เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะขยับรถขยับอะไรกันหน่อย นะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปนั่งเคลียร์ไลท์ สักครู่หนึ่ง เออเออเออ นะเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ไลท์เคลียร์ไลท์แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวสลับก่อนฝากฝากใครขับเดี๋ยวว่าฝาก
มาผมกลับให้ก็ได้หรือว่าไว้ให้ตังค์
ให้แตงเออให้แตงมาให้แตงหรือไง
ให้ตังค์ก็ได้
ให้แตงมาค่ะให้แตงมาค่ะ
มา
ไป มา สลับกัน เดี๋ยวแพลวไปฟอร์จูนเนี่ย เดี๋ยวแพลวไปฟอร์จูนเนี่ย ไป ไป
นี่คันนี้ว่างครับคันนี้ว่างครับ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวมานี้ก็ได้นะเดี๋ยวแพลวไปฟอร์จูนโอเค
ใช่ครับ
เอาสรุปมันอัดกันไปคันนู้นหมดเลย กี่นาทีระหว่างถึงเดินทางจาก อ่าป่าแมทไปเด่นชัยเดินทางกี่นาที เดินทางป่าแมทไปเด่นชัยใช้เวลากี่นาที
ที่ขับดีกว่าที่ขับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เป็นกำลังใจให้ นะครับโอเคโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางเฮ้ยกดกด location ให้พี่หน่อยดิเดินทางไป ไอ เด่นชัยกี่นาทีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบสองถึงสามสิบนาที ยี่สิบห้านาที เดี๋ยวเอาจะรอลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ดีกว่ามั้ง นะ ดีไหม เป็นกำลังใจให้
ฮัลโหล
อีฟอีฟว่า
พี่จะถามว่าพี่กันออกไปตรงไหนอะเพราะว่าตอนนี้พาแบบพวกเราเขาตรงข้างหน้าออกมาแล้วแต่ว่าไม่รู้จะให้ไปลงตรงไหน
ไปไปเด่นชัยก่อนก็ได้ไป เอ้ยมันมันนัดรวมตรงไหนวะเด่นชัยอ่ะ
ไหนเพราะว่าตอนแรกคนที่บอกหนูว่าคือพี่อยู่คนละทิศละทางหนูก็เลยรู้แค่
ส่วนการด้านหลังนะครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับการไปข้างหน้าครับ
หนูหนู อ่ะชิบหายขึ้นนะไม่ไม่ โอ้โหออกมาถึงไหนกันแล้ววะเนี่ยอยู่อันนี้ สำนักเขตพื้นที่การศึกษา
เจอกันหน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะ
เฮ้ยพี่เลยไปแล้วพี่เลยไปแล้วออกมาแล้วอยู่สี่แยก อยู่กำลังมุ่งหน้าไปเด่นชัยอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันตรงปั๊มตรงอะไรก็ได้หนู
พี่ขับมาแล้วกัน
อ่าอ่าโอ้หนูหนูมุ่งหน้าไปทางเด่นชัยเลี้ยวซ้ายพี่เจอไฟแดงเด่นชัยเลี้ยวซ้ายหนูเจอไฟแดงไว้ยัง
ไม่ได้ลงไปแล้ว
ไฟแดงเหรอ อ๋อ
ว่าให้ทุกคนทุกหน้าเด่นชัยค่ะแล้วจะหาของนะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยพี่เห็นแล้วนะออฟโรดอยู่ยืนอยู่นั่นน่ะเนี่ยพี่เลี้ยวแล้วเนี่ยเออเออเห็นไหม นะ
อ่าโอเคโอเค
เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยเจอแล้วเนี่ยรถทหารเนี่ยหนูเกาะเข้ากลุ่มเลยรถทหารอยู่นี่แล้วเนี่ย
ไหนรถทหาร
หนูขับมาเนี่ยเดี๋ยวหนูก็เจอ ไม่เห็นอะเห็นรถป่าเหรอ
โอเคนะก็บอกว่า
เนี่ยพี่ก็อยู่ออฟโรดแล้วเนี่ย
ขออนุญาตครับเดี๋ยวทะเลาะนะครับ
โอเคไปเลยไปเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย เมื่อกี้นะเดี๋ยวนายอำเภอนายอำเภอ
รับแจ้งจากกันให้เคลื่อนเลยนะที่สี่เนี่ย
เดี๋ยวจะถามนายอำเภอก่อนให้รวมที่ไหนสักครู่นะวุ่นนิดนึงนะครับทุกคนมันเร็วอย่างเงี้ย ครับท่านนายอำเภอตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่เด่นชัยนะครับท่านนายอำเภอรบกวนจะให้เจอที่ไหนดีครับ วัดปงป่าหวายใช่ไหมฮะ โอเคได้ครับ ได้ครับ ไม่ ไม่มีปัญหาครับฝากท่านนายอำเภอน้ำเยอะไหมฮะในพื้นที่ อ๋อโอเคระดับไหนฮะ อ๋อโอเคถึงเอวไหมฮะน้ำ อ๋อโอเคโอเคได้ครับ โอเคโอเคได้ครับได้ครับ ครับ ได้ครับ ได้ถูกครับเอ้ยอันนี้ผมผมถามไอ้มือไอ้อำเภอรองนี่มันมันเยอะไหมฮะตอนนี้ อะไรแล้ววังชิ้นวังชิ้นนี่อยู่ในพื้นที่เด่นชัยไหมฮะ
ไม่ผมเล็กเลยนะ
อ๋อ อ๋อโอเค รับทราบครับรับทราบขอบคุณมากครับ เยอะแล้วเนาะ โอเคครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวดับไลฟ์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นที่อ่า ตอนนี้กำลังเด่นชัยนะครับอีกน่าจะสามสิบนาทีเจอกันกดติดตามไว้ นะช่วยลองด้วยลองหนักใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวแต่ผมถามสถานการณ์อัปเดตตรงนี้ก่อนเด่นชัยตอนนี้หนักไหมครับ เด่นชัยหนักไหมครับ ให้ให้ให้ลดกันไว้เลย นะเด่นชัยหนักไหมครับ
กันเลยครับ
ลองหนักลองหนักลองหนัก โอเค ลองชิ้นหนักโอเคครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวกำลังเดินทางไปเดี๋ยวเจอกันอีกสามสิบนาทีกดติดตามไว้โอเคครับ